ถ่ายครับถ่าย อนาวินทอล์ก
Talk ไปแล้วครับก็เดี๋ยวเจอกันที่
ทอล์กไปแล้วเหรอ รอติดตามชม
ภูเก็ตครับเกาะพีพีไปดูว่าเรามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง
เราไม่ได้ไปกระบี่เหรอ
ไปกระบี่ครับผมเออเราพูดว่าอะไรเมื่อกี้ภูเก็ตเหรอ
ไปภูเก็ต
ก้อยว่าเบอร์แล้ว
ก่อย อันนี้ไม่ตัดให้นะ
เราไปกระบี่เราไปกระบี่
หน้าแตกออก YouTube ไป
ไม่เป็นไรครับ คนไม่รู้คนไม่ผิด
ครับ
ครับผม เจอกันที่ กระบี่
โอเค
เกาะพีพีครับ
ถั่วต้ม
เราเดินทางโดย สายการบินแอร์เอเชียครับ
ถูกต้อง
ใครๆก็บินได้กับแอร์เอเชีย
โอ้โหนี่จะเอาทุกสปอนเซอร์เลยเหรอ
ถูกต้องแล้วครับ
โอ้โห
ไปแล้วครับ
ถ่ายอะไร
ยิ้มอะไรเนี่ยยิ้มอะไรเนี่ย
ไม่เอา
นี่เราฝั่ง
เฮ้ยมันจะมีชิติพัฒน์ทอล์กบ้างไหม
ไม่มี
ทำไมอ่ะ
อายคนแล้ว
ไม่ต้องอายหรอก
นี่ถ่ายอะไรพี่โอ๊คถ่ายอะไรเนี่ย
ชิติพัฒน์ทอล์ก
ไม่มีผมพูดไม่เป็น
นี่เราเดินทางโดยอะไรครับ โอ้สักหน่อยสิช่วยสปอนเซอร์หากินหน่อย
ให้นาวินให้นาวิน
โอ้โหปีหน้าเขาจะได้สปอนเซอร์เยอะๆสายการบินอะไรพูดหน่อยดิ
ผมไม่ใช่แนว แอร์เอเชียครับ
ใครๆก็บินได้ พูดดิพูดดิ
ไม่เอาพี่โอ๊คโอ้พี่โอ๊คนี่ก็ตาย
อะไรเนี่ย
เอ็งโทรหาพี่ใช่ไหมเมื่อวาน ลงมากินกาแฟ
วันนี้มีรายการกาแฟฟรีหรือเปล่าครับ
พี่เปลี่ยนเบอร์เหรอเห็นพี่จ๊อบให้เบอร์
ใช่ใช่
แบงค์วันนี้มีรายการกาแฟฟรีเปล่า
เจ๊เปลี่ยนอะไรเจ๊
มีใครไม่รู้
ใครใครใคร
พี่โน้ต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 
ใคร โน้ตเหรอ พี่โน้ตเหรอ
ขออนุญาตครับ ผมเป็นแฟนเลย
ขออนุญาตถ่ายรูป
นี่
อุ้ย
FC พี่ปานพี่เปรม
อ่าฮะ โอ้ ชอบนะเนี่ย ไปกระบี่ไปทำอะไร
ไปเครื่องเหรอพี่
ไหนเจ้ามืออ่ะ
11 โมง
มีเจ้ามือเปล่า
เจ้ามือหมวกขาว
ฮะ
เจ้ามือหมวกขาว
เจ้ามือหมวกขาวแล้วคนกินไปไหนหมดอ่ะ ไปดูเจ้ามือหมวกขาวครับ สวัสดีครับท่านเจ้ามือครับ วันนี้หมดไปเท่าไหร่ครับค่ากาแฟ
ไม่ได้จ่ายครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่มีใครมากินครับ
จริงป่ะ
จริง ไม่มีใคร
นี่นั่งรอหน้าเคาน์เตอร์เลยนะ
กล้ากิน ไม่มีใครกล้ากินเงินผม
โอ้
อะไร
How many I pay say I
สุเจ้าไป
ฮะสุเชา พี่กบเจ้ามือเหรอ ไม่ใช่
ไม่มีใครจ่ายกินฟรีหรือเปล่าเนี่ย ตาบักเลี้ยงครับกินบ่อยเลย
วันนี้พี่โน้ตเป็นเจ้ามือนะครับแต่ไม่มีคนมากินครับโชคดีไปครับจบข่าว
ทางไปยังกระบี่ขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ในขณะนี้กรุณาแสดงบัตรที่นั่งพร้อมบัตรประชาชนของท่านแก่เจ้าหน้าที่ณประตูทางออกขึ้นเครื่องในนามของสายการบินไทยไลออนแอร์ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เลือกใช้บริการของเราขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen, thank you for waiting. Now we would like to invite all remaining passenger flight SL 8574 SL 8574
พอกินได้แต่ถ้าจะให้หน่อย
bound for Krabi.
ต้องมาเป็นสปอนเซอร์
Please board to the aircraft. Please present your boarding pass and passport to staff at the boarding gate and again on board.
คนแรก นักเตะใหม่ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะไป
เบื้องหลังอนาวินทอล์กนะครับ
วันนี้เขาจะไปที่ไหน ไปทำอะไรบ้างอะไรยังไง
รอชมเต็มๆ
ให้เขาพูด
แล้วคุณไปยุ่งอะไรกับเขาคุณไปยุ่งอะไรกับเขา
หลังจบคลิปครับ
ผมเป็นพิธีกรเฮ้ยนี่
อ๋อโอเคโอเค
ตอนรายการผมนะเฮ้ยชื่อรายการนาวินทอล์กเลยนะ
อ๋อ
พี่อุ้มกินไม่สนใจเลยครับ
เฮ้ย นะ อะไรวะอ๋อฉลามไม่เอาไม่เอาไม่มีไม่มีที่ไทยไม่มีไม่มีไม่มีอันตราย ไม่มีไม่มี
มาทีไรก็เจอตอนพี่แบงค์อ้ำตลอดนะครับ วันนี้ไปกระบี่ถึงกระบี่แล้วยังไงต่อครับพี่ต้น
ถึงกระบี่เราก็จะไปเล่นน้ำกันที่พีพีครับ
เล่นเฉยๆเหรอ
ก็ รอเราก็มาดูกันว่า เราจะมีกล้องใต้น้ำก็มาดูพี่อุ้มว่าจะใส่เกงในสีอะไรนะครับ
เห็นขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องเห็นแบบนั้นเลย
ก็ต้องดูก็ต้องรอดูครับต้องรอดู
ไอ้ต้นแม่งคนเดียวเอากางเกงมา5 ตัว
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เออ
เอามาถ่ายรูปไปต้นเอามาถ่ายรูป
ก็
อะ
เอากางเกงมาถ่ายรูป5 ตัว
เอามาโพสต์ถ่ายแบบเลยนะก็ติดตามชม คลิปบรรยากาศการเที่ยวทะเลของพี่ๆนักเตะได้ที่ช่อง YouTube KARUNA CHIDCHOB ครับ เจอกันครับ
Production
กรุณาโปรดักชั่นโอเคครับ
เนี่ยพูดผิดอีกแล้ว
มันช่อง KARUNA CHIDCHOB
อ๋อ
แต่เป็นทีมกรุณาโปรดักชั่น
เปลี่ยนยังเปลี่ยนชื่อไม่ได้
ครับโอเคครับ